ถ้าคุณอยากจะขึ้นสวรรค์จริงๆคุณก็จะต้องทำความดี ไม่ใช่ตายแล้วเอาปีกมาติดทำตัวเป็นแง่งขิงบินได้แบบนี้
โอ้ยพูดจะเห็นภาพเลยเนี่ยถ้าเรียกแง่งขิงอ่ะมึงไม่ต้องมาสอนกูหรอก ใครบอกว่าฉันเนี่ยไม่ทำความดี ฉันเนี่ยทำความดีมาสารพัด ทั้งช่วยคน สร้างวัด สร้างพระ หาแพะ จะแพะทำไมล่ะหาแพะที่กำลังจะโดนฆ่าเนี่ยไปปล่อย
เท่าที่ฟังเขาก็ทำความดีอยู่นะเจ้าคะทำไมยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์อีก
บางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามีห่วงมารั้งเขาไว้เลยทำให้เขาไปขึ้นสวรรค์ไม่ได้นะแตงอ่อน อ่ะนี่คุณผีครับ คุณลองช่วยนึกดูดีๆนะครับว่าคุณยังเหลือห่วงอะไรอยู่บ้าง
อ๋อมี
นั่นแหละครับ
ห่วงยาง ตอนนั้นไปเที่ยวพัทยาไปเช่าห่วงยางจากเด็กแล้วลืมเอาไปคืนเขา สงสัยว่าเด็กคนนั้นน่ะมันคงจะแค้นผมนะครับ
ครับ
โอ้ย
ห่วงนี้แน่เลย
ไม่ใช่ห่วงนั้น
ห่วงไหน
หมายถึงสิ่งที่คุณยึดติดอยู่บนโลกใบนี้น่ะ
เหมือนแตงอ่อนไงเจ้าคะห่วงคุณหลวงจะกินอะไรจะนอนยังไงเวลาเหงาจะแก้เหงายังไง
โอ้ย
อ๋อ เฮ้ ถ้างี้ก็มีอยู่ห่วงนะครับ ห่วงว่า ทำบุญมาน้อยไปกลัวไม่ได้ขึ้นสวรรค์น่ะ
โอ้ยเราสร้างพระสร้างวัดขนาดนี้ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
อ่ะงั้นไม่ห่วงก็ได้ ไม่ห่วงแล้วไม่ห่วงไม่มีห่วง เอ้ยเดี๋ยว ไม่มีห่วงแล้วทำไมยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์อีกอะ มารับไปสิ
โอ้ยนี่พอแล้วครับเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวคุณรอน้องชายผมกลับมาน้องชายผมเขาเป็นหมอผีเดี๋ยวให้เขาช่วยสวดส่งวิญญาณคุณให้
พี่หนึ่งครับ ไม่ต้องรอถึงเจ้าสองมันหรอก ถ้าพี่เขาอยากขึ้นสวรรค์แล้วก็ เดี๋ยวออสจัดให้
หากท่านใดมีปัญหาโดนผีหลอกมาเรียกหาผมได้กระสือกระหังตานีหรือผีเซ็กซี่ผมก็ปราบไหว
ถ้ามีผีมาก่อกวนกดเบอร์ผมด่วนนะไม่ต้องโทรจิต สายสิญจน์ข้าวสารน้ำมนต์พร้อมกำลังพลไม่คิดตังค์สักนิด
เดี๋ยวก็หลอก
ให้เดี๋ยวก็หลบ
ให้เดี๋ยวก็โผล่ให้